แล้วบอกว่า
ทุกอย่างเป็นไงคะ
โอเคมาก อันนี้นี่นี่กรอบมาก เดี๋ยวเดี๋ยวลองกินให้ดูนะ
โหเสียงดังไปถึง มหาดซอยมหาดไทยเลย
ตอนนี้พี่จีน่าอยู่ที่กรุงเทพกรีฑา ยี่สิบเจ็ด นะคะ ก็ตรงไปเรื่อยๆนะคะ วิ่งถนนกรุงเทพกรีฑาค่ะ ถ้าใครมาจากพระรามเก้าก็ตรงมาเลยนะคะ วันนี้หน้าฉ่ำมาก <laughs> กล้องใกล้แล้วดูอ้วนน่ะ ใกล้ถึงแล้วนะคะ ก๋วยเตี๋ยวโรงรถนะคะ โอ้ยที่จอดรถเยอะมาก หมายถึงว่ารถจอดเยอะมาก แล้วดิฉันจะไป ตรงไหนล่ะคะ เจอแล้วค่ะก๋วยเตี๋ยวโรงรถนั่นนะคะ นี่ค่ะร้านนี้นะคะ เดี๋ยวเราไป ลานจอดกันค่ะ ถึงแล้วนะคะก๋วยเตี๋ยวโรงรถค่ะ นี่ โอเค ค่ะนี่คือเป็นการเตรียมเครื่องที่จะส่งมอบให้กับลูกค้านะคะ เยอะมากเลยค่ะ ครัวก็สะอาดมาก พนักงานก็แต่ง แบบว่ายูนิฟอร์มอย่างดีค่ะ มีแมสมีอะไรปิดเรียบร้อยนะคะ โอ้ก็ตั้งไว้เสิร์ฟลูกค้าแบบนี้เลยใช่ไหมคะ ที่สุด ตรงนี้เป็นบรรยากาศหน้าร้านนะคะก๋วยเตี๋ยวโรงรถนะคะ ได้ยินเสียงฉีดเสียงล้างก็คือมีล้างรถด้วยนะคะ มีลูกชิ้นกินด้วย ลูกชิ้นทิพย์ค่ะสุดยอดนะคะถ่ายแล้วคนขายก็สวยนะคะนี่คือเจ้าของร้านนะคะนี่คือพี่ทิพย์ค่ะ เดี๋ยวเราจะคุยกับพี่ทิพย์อีกสักสองสามนาทีนะคะค่ะเดี๋ยวเรามาดูลูกชิ้นกันก่อนอู้น่ากินมาก ที่สุด น้ำจงน้ำจิ้มก็มีสูตรเดี๋ยวเรามาดูกันว่าร้านนี้คือจุดเด็ดเขาเรียกว่ามีความเด็ดอะไรที่จะดึงลูกค้ามาได้เยอะขนาดนี้นะคะเดี๋ยวลูกค้าเที่ยงจะเยอะมากตอนนี้พี่จีน่าเข้ามาก่อนเพื่อที่จะ ไม่เขาเรียกว่ามาเก็บบรรยากาศก่อนนะคะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งลูกค้าจะเต็มพรึบเดียวค่ะที่สุดที่นี่เขาขายไม่กี่ชั่วโมงเองค่ะ มีร้านกาแฟด้วยนะคะแล้วก็จะเป็นศูนย์ล้างรถด้วยเคลือบแก้วคือมาล้างรถเนี่ยก็คือมีอาหารกินได้เลยค่ะ แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวโรงรถด้วยค่ะจริงๆลูกค้าทั่วไปก็มาได้เลยนะคะ โอ้มีร้านกาแฟด้วยค่ะโอ้ร้านกาแฟน่านั่งมาก นี่คือร้านกาแฟนะคะที่โรงรถค่ะ มีมุมน่านั่งเยอะมากเลย เป๊ะมากค่ะ วิวสวยมาก อือหือที่สุดค่ะ ฉันเห็นแต่เพื่อนๆเข้ามาถ่ายรูปกันนะคะ พี่จีน่าชอบมุมนี้มากเลยค่ะ โอ้ยนกฮูกสวยงาม น่ารักจ้ะ สามารถถ่ายรูปได้หลายมุมเลยค่ะ มุมหน้าร้านสวยมาก ได้กลิ่นกาแฟหอมมาก ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นล้างรถนะคะ บริการล้างรถเคลือบสีทุกบริการที่เกี่ยวกับรถนะคะ ยกเว้นซื้อขายจ้ะ อันนี้ก็น่าจะเป็นแบบบูชานะคะ ก็จะเป็นแบบมูเตรูนิดนึงค่ะ สายมูเนาะ ก็จะเป็นบูชาแบบก๋วยเตี๋ยวเรือ นี่ค่ะ ร้านน่า น่านั่งมากนะคะ บรรยากาศโล่ง นั่งสบาย โต๊ะนั่งเยอะมากเลยนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยว่าที่นั่งจะแคบนะคะ เดี๋ยวตอนเที่ยงลูกค้าจะเยอะมาก ค่ะ อันนี้จะเตรียมเสิร์ฟนะคะ แล้วช่วงเที่ยงมาเนี่ยเดี๋ยวจะลวกไม่ทันนะคะ ที่สุดอลังการมาก ร้านใหญ่ค่ะ มีกาแฟนั่งนะคะ มีกาแฟแล้วก็จะมีล้างรถด้วย ทุกอย่างครบครันมากค่ะ ของชอบพี่จีน่าอีกอย่างนะคะ ก็จะเป็นนี่ค่ะ ขนมถ้วยนะคะ อลังการมากเลยค่ะ คิดว่า หกคู่นี้น่าจะพอดีค่ะ ต้องสั่งนะคะ ทุกโต๊ะต้องมีค่ะ ขนมถ้วย โอเค สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่จีน่า
วันนี้เจอกับเจ้าของร้านชื่อพี่ทิพย์นะคะ
สวัสดีค่ะ
ลูกชิ้นก็เป็นลูกชิ้นทิพย์
โอ้ใช่เป็นของหมดเลย
มาจากเมืองทิพย์นะคะ แล้วขวดน้ำตะกี้ ขวดน้ำก็เป็นน้ำทิพย์
น้ำทิพย์ <laughs>
<laughs> เรารู้สึกว่ามันจะพอดีกันหมดเลยเนาะลงตัวกันมาก
ใช่ค่ะ นี่ตอนเช้านี่ใส่เสลี่ยงมาเลยนะคะ
อืมที่สุด พี่ทิพย์ได้แรงบันดาลใจอะไรมาเปิดเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
จริงๆแล้วตรงตรงบริเวณนี้ค่ะพี่จีน่ามันมันจะเป็น
อือฮึ
เป็นโชว์รูมค่ะเมื่อก่อนเป็นโชว์รูม
อือฮึ
อืมขายรถแล้วเราพอเรามาเจอโควิดนะมันก็ทุกอย่างมันก็
อืม
ขายยากไง
อืม
ลูกค้าก็ไม่เดินไม่ไม่ไม่เดินทางเข้ามาดู
อืม
ขายได้นะคะแต่ว่าขายออนไลน์มากกว่า
อ่า
ค่ะในขณะที่ลูกน้องเราก็ยังอยู่กันเยอะใช่ไหมคะเราก็อืมปรับเปลี่ยนหางานให้ทำดีกว่าแล้วเรามีสูตรก๋วยเตี๋ยว
อืมใช่ใช่ใช่ เป็นเจ้านายที่น่ารักมาก
เรามีสูตรก๋วยเตี๋ยวของเราของเราอยู่แล้วอร่อยด้วย
อ๋อใช่ใช่ใช่
แล้วก็ปรับเปลี่ยนจากจากโรงจอดรถเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเราก็เลยได้ชื่อเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือโรงรถ
อืมเปิดคาแคร์ก่อน
ใช่ค่ะ
แล้วก็มาเป็นก๋วยเตี๋ยว
ที่มาที่ไป
ยังไงฮะเล่าให้ฟังนิดนึง
<laughs>
เผื่อได้เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่กำลังท้อหรือว่ากำลังที่ประสบปัญหาในเรื่องของธุรกิจ
อืมใช่เลยค่ะจริงๆร้านก๋วยเตี๋ยวเรือโรงรถเนี่ยเกิดขึ้นได้เพราะว่าช่วงโควิดเลยนะคะพี่จีน่า
อืม อ๋อ
ลูกน้องเรามีสูตรก๋วยเตี๋ยวเรามีเอ๊ะเราจะทำยังไงให้มันมีแบบรายได้เพิ่ม
อืม
ใช่ไหมคะ
ไม่ได้ให้น้องลูกน้องกลับบ้าน
ถูกต้องค่ะเพราะทุกคนก็คือก็คือกลับบ้านไม่ได้อยู่แล้วช่วงช่วงนี้ใช่ไหมคะอ่าแล้วก็
อืม ใช่
เพิ่มงานดีกว่าเพิ่มรายได้ทุกคนอยู่ได้เราอยู่ได้ก็คือช่วยช่วยกันไปเพราะว่าลูกน้องส่วนมากก็อยู่กันมานานนะคะ
อืม อืมน่ารักอ่ะหาเจ้านายแบบนี้เยอะๆแล้วพอเปิดตัวนี้มีสูตรอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ก็เลยเปิดนานไม่คิดนานไม่ถึงเปิด
ไม่เป็นคนคิดอะไรไม่นานพี่จีน่าคิดแล้วทำเลย
อืม สุดยอด
คิดแล้วทำเลยค่ะเพราะมัวแต่คิดเอ๊ะฉันจะทำอันนู้นฉันจะทำอันนี้ก็ไม่สำเร็จสักที
อืม มัวแต่นั่งปรึกษาใคร
ใช่ไม่ต้องปรึกษาใคร
มันไม่ใช่ความคิดตัวเองด้วย
ปรึกษากันสองคนนี่แหละทำเลยไหมโอเคทำอ่าแล้วก็เริ่มเลยหาโต๊ะเก้าอี้จ้างช่างมาทำต่อเติมทำเลย
อืม อืมแล้วร้านก็กว้างแล้วสูงโปร่งนั่งสบายมาก
ใช่ค่ะ
นั่งสบายแล้วลูกทรงลูกชิ้นอะไรมันลงตัวเหมือนกับเหมือนไปนั่งรังสิตเลยแต่ไม่ต้องไปถึงรังสิตแล้วฮะ
ลูกค้าหลายท่านนะคะพี่จีน่าบอกว่าไปทานที่คลองรังสิตเนี่ยยังอร่อยสู้ของเราไม่ได้เลย
<laughs> นะอืม
นะ
อันนี้บอกเลยว่าเขาเขากล้าเขากล้าท้าชิมไงกล้าท้าชิมไม่ได้บูลลี่เนาะเรากล้าท้าชิมเลยว่ามันอร่อยจริงๆต้องมาลองชิมเนี่ย
ใช่ค่ะ ท้าให้ลองเลยอืม เนี่ยท้าให้ลองเลยว่าไม่ต้องปรุง
หอมมันหอมมันแล้วก็ที่สำคัญก็คือแบบกะทิไม่หวานมากหอมมันที่ขอไอ้นี่หน่อย
ได้ค่ะ
ขอช้อนนะฮะโอเค
อันนี้ใช้น้ำตาลโตนดค่ะพี่จีน่าก็เลยอร่อยหอมใช่ค่ะ
อ๋อมันถึงหอมใช่ถ้าใช้น้ำตาลโตนดจะหอมดูรถจอดล้างเต็มมาก
เสียงอาจจะดังนิดนึง
เต็มแล้วก็ถือว่าที่ประสบความสำเร็จทุกจุดเลยไม่ว่าจะเป็นร้านกาแฟเป็นล้างรถเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว
ค่ะ
มันลงตัวมากโล่งไหมโล่งไหม
โล่งไหมเหรอมันก็เอาเอาเอาในในยุคนี้เราคิดว่าเราเออมีงานทำดีกว่าดีกว่ามีคนตกงานอีกตั้งเยอะเลยค่ะพี่จีน่าใช่ไหมคะ
ก็ดีส่วนหนึ่งอะเนาะ อืม ถูก
เรามีงานทำคือแบบบางทีกำไรไม่ได้เยอะแยะอะไรแต่ว่าเรายังอยู่กันได้
ถูก
ทุกคนเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาจากตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้างรวมๆกันก็
ใช่ใช่ค่ะ
ให้เด็กๆอยู่ได้
ใช่ เพราะว่าค่าใช้จ่ายมันเท่าเดิมอยู่แล้วแต่เราจะทำยังไงให้มันมีรายได้เพิ่มขึ้น
อืม โอ้สุดยอดนี่คือแนวคิดนะคะแนวคิดสำคัญกว่าการลงมือ ถ้าถ้าการถ้าไม่มีแนวคิดลงมือแล้วมันไม่ไม่มีการวางแผนเนาะไม่ plan
ใช่ค่ะ อย่างที่นี่คอนเซ็ปต์ของของเราก็คือเราจะเน้นโปร่งโล่งสะอาดเพราะว่าเราปรุงเองทุกจุด
อืม อืม
อ่ะทุกอย่างเราก็จะคัดสรรมาเออเจ้านี้อันนี้อร่อยอันนี้ต้องต้องต้องแบบนี้ต้องแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าในช่วงโควิดด้วยเราก็อย่างดูอย่างโต๊ะเก้าอี้เดี๋ยวพี่จีน่าลองดูเราจะเว้นระยะห่างคือจะไม่ให้ลูกค้านั่งแบบติดกัน
อืม เว้นเอาใช่ ใช่
อัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วร้านกว้างมากแล้วโอ่โถงคือไม่ต้องปิดแอร์เลย
ไม่ต้องเลยค่ะทีนี้ลมดีมาก
คือแค่ ใช่แค่เป็นร้านกลางวันนี่จะเที่ยงแล้วนะ
ค่ะ
ยังลมเย็นอยู่เลย เออลมยังเย็นแล้วก็นั่งกินแบบสบายมาก แล้วก็คือมันได้บรรยากาศที่แบบ มันมันสบายอ่ะมันไม่อึดอัด
จริงๆแล้วเรามีเพลงฟังด้วยนะ
อื
เออ
มมีเพลงฟังด้วย <laughs> แต่วันนี้พี่งดเพลงชั่วคราว <laughs> เพลงยุคเก่ายุคเออยุคอืม
<laughs> เดี๋ยวนี้เราขอ นิดนึงใช่ใช่ค่ะรู้กัน ใช่จะเปิดเพลงยุคแบบ แปดสิบเก้าสิบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าลูกค้าส่วนมากก็จะชอบฟังแนวนั้นมันก็จะแบบใช่เย็นๆเพราะว่าลูกค้าเราก็จะมีหลาย
แล้วก็ลองลองขอตาม
generation ไงเด็กคนทำงานวัยรุ่นผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม นะฮะ สำหรับคนที่อยู่แถวกรุงเทพกรีฑาเนี่ย
ค่ะ
มายังไงครับพี่ทิพย์
ก็วิ่งมาได้สองทางค่ะของเราอยู่ในในซอยกรุงเทพกรีฑาสามสิบสองค่ะลูกค้าวิ่งจากเส้นเก่าได้นะคะก็คือนับซอยมาเลย
อืม
ยี่แปดสามสิบสามสองแต่ถ้าสะดวกเลยเนี่ยเหมือนเมื่อกี้พี่จีน่ามาทางไหน
ค่ะ มาตาม จี พี เอส
เลียบมอเตอร์เวย์ใช่ไหมคะ
<laughs> ไม่
ธรรมดา
มามาข้างใน
อ๋อ ถ้าลูกค้าสะดวกก็คือวิ่งเส้นเลียบมอเตอร์เวย์ที่เราจะไปชลบุรีค่ะวิ่งเส้นข้างใน
ปกติ ใกล้กว่า อืม อ๋อใช่ใช่ใช่
อืมตรงนี้ใกล้กว่าพี่จีน่า
ที่มากับนิกกี้ก็เส้นเนี้ย
ใช่
มันจะไวกว่าแต่นี่จี
เส้นนะไวกว่ารถไม่ติดด้วย
พี เอสเขาพามาทางนี้ที่จำทางไม่ได้ตอนนั้นมากลางคืน
ค่ะ ก็วิ่งวิ่งตรงมาเรื่อยๆถ้าจะให้สะดวกนะคะนับสะพานลอยคนข้ามอ่ะมันจะเป็นสะพานลอยที่สามอ่าแล้วปากซอยมันก็จะเป็นเป็นท็อปเดลี่
อืม เป็นท็อป
ที่น่าก็ค่ะที่น่าก็เลี้ยวเลี้ยวเข้ามาเลยประมาณร้อยเมตร ถึงเลยค่ะ
เลี้ยวซ้ายมาตรงนี้ใกล้กว่า
ใช่ใกล้กว่าสะดวกกว่าด้วย
ร้อยเมตรถึงเลย แล้วบอกว่า
ทุกอย่างเป็นไงคะ
โอเคมากอันนี้นี่นี่กรอบมากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองกินให้ดูนะ
โหเสียงดังไปถึง มหาดซอยมหาดไทยเลย
<laughs> ดังไปถึงนู่นฮะ หน้าราม
<laughs>
กรอบมากนี่ขนาดทอดไว้สักพักหนึ่งแล้วนะ
ใช่ค่ะเรื่องเตรียมของตั้งแต่เช้าค่ะ
อืม
หกโมงครึ่งเจ็ดโมง คือเก้าโมงเปิดเนี่ยลูกค้าต้องน้ำต้องเดือดต้องพร้อมแล้วลูกค้า
อืม
อันนี้เราแอบกระซิบเรามีสูตรลับ สูตรเนี่ยเราขายด้วยนะคะ
ครับ อืม
ใช่เผื่อแบบว่ามีใครแบบสนใจอยากจะเพิ่มรายได้หรือว่า เพิ่มอาชีพอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าสนใจใช่ค่ะ
ขายสูตร หรือขายแฟรนไชส์
ไม่ขายสูตรค่ะ
เป็นสูตรอื
เป็นสูตรใช่เราบอกหมดทุกอย่างคุณจะไปตั้งชื่อของคุณเองเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือจีน่าหรืออะไรก็แล้วแต่เลยเราบอกหมดไม่มีกัก
ม อืม เออ อันลดลดลด คนที่อยู่เมืองไทยอยู่ต่างประเทศนะคะหรือว่าถ้าใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ สนใจการทำธุรกิจ ที่เป็นแบบอาหารไทยไปตกแต่งเอาอะไรจะมีแบบสูตรอร่อยอยู่ที่พี่ทิพย์นี่แหละค่ะ
สุดทิพย์
ลงทุนก็ไม่มากใช่ไหมครับ
ลงทุนก็ไม่เยอะค่ะ
สำหรับคนที่แบบว่าอยากไปทำเป็นรถเข็นอะไรเงี้ย
อืมได้ เพราะช่วงเนี้ยเอ่อกิจการพวกธุรกิจร้านอาหารเนี่ยที่แบบปิดตัวไปก็เยอะถ้าเกิดเราเน้นประหยัดเราก็ไปหาซื้อแบบมือสองอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
อืม อืมอืม
หม้อก๋วยเตี๋ยวสักหม้อหนึ่งถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
ธรรมดา
เดี๋ยวนี้ก็สั่งง่ายส่งง่าย ฟู้ดแพนด้าหรือว่าไลน์หรือว่า อะไรก็ส่งได้เดี๋ยวนี้ลูกค้าเขาไม่เน้นนั่งร้านแล้ว
ใช่อย่างของเรานี่ก็ผูกไว้ทั้งหมดเลยนะพี่จีน่าทั้งทั้งเอ่อ
ทุกแอปพลิเคชัน
ใช่ค่ะ Grab Food Line Man Food Panda อ่า Robinhood ของ เอส ซี บี อะไรอย่างเงี้ยค่ะลูกค้าแค่ search คำว่าก๋วยเตี๋ยวเรือโรงรถแล้วก็สั่งได้เลยอร่อยเหมือนทานที่ร้าน
อืมสวัสดีค่ะ อืม อัลโลด
ค่ะ
นี่คือช่องอีกหนึ่งช่องทางอิ่มอร่อยง่ายๆนะครับคุณผู้ชมขา ก๋วยเตี๋ยวเรือโรงรถ ก็คือที่เออ
กรุงเทพกรีฑาสาม
นะ
กรุงเทพกรีฑาสามสิบ
กรุงเทพกรีฑาสามสิบสองค่ะนะนี่ขนาดเขามีไมค์แล้วนะคะ <laughs> วันนี้ฉันพูดดังมากค่ะก็ประมาณว่าตอนนี้เราอยู่โต๊ะริมสุดนะคะก็เดี๋ยวลูกค้ามาเดี๋ยวจะอินเสิร์ตให้ดูอีกทีหนึ่งว่าความปังความอลังการ ที่นี่เห็นมามียูทูบเบอร์ทีวีมาถ่ายเยอะแล้ว เหลือแต่ช่องคนดังวันนี้นี่แหละยังไม่มาเนี่ยมาแล้ว
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณเช่นกันขอบคุณที่ให้โอกาส
ขอบคุณที่ให้โอกาสเช่นกันค่ะขอให้ช่องนี้
อืมขอบคุณที่ช่วยผลักดัน
ใช่ช่วยกันกดไลค์ติดตามพี่จีน่าให้กำลังใจกันด้วยนะคะ
อ่าอย่างน้อยพี่จีน่าก็แบบช่วงว่างก็จะได้มาดูเอ่อ
อืม
หาอะไรทำแล้วก็ มาหารีวิวอะไรให้เพื่อนๆได้ดูอยากอิ่มอร่อยก็มาได้ง่ายๆนะฮะต้องขอบคุณมากๆเลยที่ก๋วยเตี๋ยวโรงรถนะฮะกรุงกรุงเทพกรีฑาสามสิบสองให้โอกาสทางช่องคนดังวันนี้นะคะแล้วก็ได้มีอะไรมาให้ดูนะคะขอบคุณพี่ทิพย์มากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณพี่จีน่าเช่นกันค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวขอตัวไป
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะกดแชร์ด้วยแล้วก็มากินได้ด้วยนะอยู่ใกล้ๆแถวนี้ก็สั่งได้ค่ะเดี๋ยวพี่เข้าทำงานก่อนนะคะเดี๋ยวฉันกินต่อได้ค่ะ
กดแชร์ ขอตัวไปต้อนรับลูกค้าก่อน แล้วเดี๋ยวพี่ไปตัดเอง
ค่ะใช่ใช่ อย่ากินต่อค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อ๋อ
<laughs> ยังไม่หมดฉันกินสามถ้วย
ยังไม่หมดค่ะ
<laughs> อือหือ บังผักอือหือ เดี๋ยวไปนั่งร้านกาแฟให้ดูด้วย อร่อยมาก ช่วงนี้ใกล้เที่ยงแล้วเดี๋ยวลูกค้าก็จะเข้าเยอะ ละมุนมาก อื้อหือ กรอบอร่อยมาก เดี๋ยวเรามาดื่มกาแฟกันต่อนะคะ Hi Coffee Coffee กาแฟ เอสเพรสโซ่เย็นหวานน้อย
ทานนี่นะคะ
Honey โอเคเราออเดอร์เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปนั่งรอกัน